สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่ศาลหลักเมืองสุวรรณมณีรัตนครนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาครับมารับชมกับพิธีสมโภชศาลหลักเมืองสุวรรณมณีรัตนครนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ นะครับตอนนี้ผมเข้ามาด้านในแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มพิธีเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการพรมน้ำมนต์นะครับ นะครับ ต่อไปก็จะเป็นพิธีนะครับที่ทำการนะครับไปยิงปืนใหญ่นะครับอยู่ด้านหน้านะครับตรงบริเวณนี้เลยนะครับ นี่นะครับเป็นปืนใหญ่นะครับเราจะยิงนะครับปืนใหญ่ทั้งหมด5นัดนะครับ นะครับนัดที่1นะครับ ยิง นัดที่2นะครับ ยิง นัดที่3นะครับ ยิง นัดที่4นะครับ ยิง นัดที่5นะครับ ยิง เรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นการนะครับจุดพลุนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับพิธีสมโภชศาลหลักเมืองสุวรรณมณีรัตนครนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดติดตามเพจ Gardener TV ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอสวัสดีครับท่านผู้ชม